สวัสดีค่ะท่านผู้ชมสวัสดีค่ะมื้อนี้เพชรพารวยก็ได้มาอยู่บ้านปู่ยอดเนาะค่ะเนาะได้ยินข่าวว่าปู่ยอดฝันแม่นเนาะค่ะฝันดีเนาะค่ะแล้วก็ฝันแม่นเนาะค่ะเข้าเกือบซุงวดเนาะค่ะเนาะงวดนี้ก็เพิ่นก็ฝันแม่นเนาะค่ะเนาะเฮามาตามความฝันของเพิ่นเนาะค่ะว่าเพิ่นสิฝันแบบใดในงวดวันที่16ตุลาเนาะค่ะเนาะแต่งวดเมื่อกี้เนี่ยมีคนถูกเนาะค่ะเนาะเขาแปลจากความฝันเอาเขาก็แปลถูกเขาก็ถูก หวยจากปู่ยอดเนาะค่ะเนาะ อยู่ที่เฮาแปลได้เองเนาะค่ะเนาะจากการตีความฝันของปู่ยอดเนาะค่ะเนาะไปเดี๋ยวเพชรพารวยกับสิพาไปถามปู่ยอดในงวดวันที่16ตุลาเนาะค่ะเนาะ เป็นงวดแรกเนาะค่ะเนาะเพชรพารวยมาตามปู่ยอดเนาะค่ะเนาะมากับพี่ทีมงานเนาะค่ะเนาะมาบ่าวทีคนสุรินทร์ทีวีศรีขอรภูมิเนาะค่ะเนาะ เฮามาฮอดบ้านเพิ่นแล้วก็ไปตามความฝันของเพิ่นเลยเด้อค่ะไป พาไปตามกันเนาะค่ะเนาะคนละไลค์คนละแชร์ เป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันเด้อค่ะไปเฮาเข้าไปหาปู่ยอดกันเลยเนาะค่ะเนาะไปกันเลยค่ะ
ครับผม
สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีครับปู่
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับปู่ยอดสวัสดีนะครับ ครับ สวัสดีครับวันนี้เดินทางมา
เป็นจังไดก็ยิ้มแบบนั้นปู่
ปู่ยอดนะครับ ตามความฝัน
ก็ให้เลขบ่ถูกเนาะ
อืม
ให้เลขบ่ถูกแต่ว่าก็มีคนเก่งอยู่
มีคนเก่งอยู่
ครับ
มีคนเก่งอยู่ไปตีความฝันถูก
อืม อืม
ให้ก็ให้บ่ถูก
โอ้ มันมาสองงวดนึกว่าได้สิตามมาสามงวดเนาะ
อ่า
โอ้ฝันก็ฝันดีโพด
เขาไปตีเอาไอ้ตอนที่ เจ้าแม่มา
ทำไมมันมืด
นั่งในฝ่ามือเขาตีเป็น
อ่า
กฐินกองหนึ่งเขาก็เอาเก้าเอาห้าใส่ถูกซ้ำ
ครับ อืม ตึกซ้ำ
<laughs>
ไอ้นี้ไอ้ความฝันว่าอิหยังก็เพิ่นไปให้ไก่
คุณไปอยู่ทางใดคุณมันหย่อน
ให้ไก่ตัวหนึ่งให้หมาตัวหนึ่งบ่เอาหมา
ให้ บ่เอาหมา
ทำไม
หมาเห่าดัง
<laughs>
ก็เลยเลือกเป็นเอาไก่
เอ อ
เลยเลือกเอาไก่ตัวเดียว
อืม
สัตว์
<laughs> เอาช่วยดีเนาะ
สวยอีหลี
เออ <laughs> ก็ถือว่างวดที่ผ่านมานี่หลุดเนาะปู่
หลุด
หลุดแบบบ่ไก่เลย
หลุดแบบบ่ไก่เลย
ก็กราบขออภัยท่านผู้ชมเนาะ
ครับ
ครับก็ บ่มีไผอยากให้มันหลุดเนาะปู่
ก็บ่ได้อยากให้มันหลุด
ครับ
ก็ตั้งใจว่าสิเฮ็ดกฐิน
อืม
แต่ว่าผู้เพิ่นซื้อถูกเพิ่นว่าเอาส่วนโตแหน่ได้บ่บ่ต้องเฮ็ดกฐินก็ได้ดอกเพิ่น
เอา
<laughs>
เพิ่นก็เลยให้ค่ากาแฟมา
เออ เออ
ให้ค่ากาแฟมาว่า ให้ค่ากาแฟ
อืม
ที่เพิ่นให้มาก็ซื้อกินเบิดปีก็บ่เบิดดอกกาแฟน่ะ
<laughs>
หลายแฮงโพดบ่
เอ่ อ ค่ากาแฟเราสิหลายเติบอยู่ว่าขอบคุณ FC เนาะ
ครับ
นะครับ เป็นจังไดงวด วันที่16นี่ฟันแล้วบ่ครับ
ก็ฝันเมื่อคืน
ไหว
ฝันเมื่อคืนน่ะฝันว่าปู่เอ้ยขอแผ่นเพิดกับบ่พอสิได้ใส่ดอก
อืม
เอ้าเพิ่นว่าเขาให้กาแฟค่ากาแฟมาก็กินกาแฟไปก่อน
<laughs> เออ
กินกาแฟไปก่อนฝันว่าขับรถไถคันนี้แหละ
รถไถ ไถ นี่คันสีส้มนี่เนาะ
คันสีส้ม
ครับ
ครับขับรถไถไปบัดนี้ขับไปขับไป รถไถมันก็ไปขึ้นเทิงกันแท้ บัดนี้กันแท้มันน้อยกว่ารถไถบัดนี้รถไถกลายเป็นควายบักคำแสนบัดนี้เอา
อ๋อ
ห่วยกูขับรถอยู่ดีๆบัดนี้รถมันไปใส่มาเป็นควาย
<laughs> อ่า
บัดนี้บักคำแสนก็เลยเพิ่นว่าโอ้ย เจ้าอย่านั่งโดนหลายมันเมื่อยแล้วใด
โอ้ยคำแสนเว้าได้อีก
บักคำแสนก็มาเว้าได้ <laughs> บัดนี้เมื่อยแล้วนอน
เออ
นอนแล้วก็บ่ลุกก็เอา ค้อนมาตีบัดนี้ค้อนเป็นค้อนตีตะปู
ครับ
โอ้ยอย่าตีแห้งหลายมันเจ็บได ก็เลยเพิ่นเว้าเป็นภาษาเขมรทำไมไว้นะเป๊กวิชื่อ
อืม อืมอหย่างเนาะอันนี้เนาะ
ควายเว้าภาษาเขมร
โอ้
เอาแป้เบิ่งเห็น
โอ้ยจี้ให้มาไหวติเพิ่นว่าให้ขี่แล้วก็มาตีกันอีกนอนแม่มันเลยล่ะเพิ่นว่า
ครับ
ก็เลยเพิ่นว่าซัว คนซัวนี่ ต้องขี่ควายนอน <laughs> โอ้ย ถ้ามึงนอนดีๆก็นอนทับกูตายเฮ็ดจังไดวะ ก็เลยเพิ่นว่าเอาเป็นภาษาเขมรเพิ่นว่าจิ
อืม
จิก็จิมันก็เป็นเลขเจ็ดเนาะคำว่าจินี่
จิ
จิก็คือเฮาขี่หลังมันนั่นแหละ
อ่า
จิ จิก็เจ็ดบ่
อ่า
กระใบ บาดนี้กระใบมันก็เฮานับ1 2 3กะมุยปีใบจิกระใบ
73
อันนั้นบัดเวลามันนอนไปมันเอาหัวมันซุบเข้าไป หัวกับหำมาอยู่นำกัน
อืม
ครับ
ก็เลยมาตีเป็น7 372หรือ723ก็ตีอยู่ในตัวนี้แหละเลขสามขุมนี่แหละ ตีตัวใดมันน้องเขียนไว้อยู่ตี เลขเขียนไว้อยู่เอาไปเอาเบิ่งบาที
732
อยู่น้ำหนักปู่
นั่นนะกระดาษนั่นแหละ
ครับ ปูตี้ได้ยังเกาะ7บ่732บ่ครับ
ในเตียงบ่
กระดาษเห็นบ่บ่ที่
เห็นบ่กระดาษขาวๆ ก็เลยตีเป็นภาษาเขมรนะเพิ่นว่าโง่หลาย ก็เลยให้ตีเอา
อืม
ให้ตีเอาน้ำค่ำขี้ข้วยนี่แหละข้วยมัน
อืม
เว้าดูหลายขายถิ่มได้ <laughs> ขายก็ขายตีแล้วเปลี่ยนเงินอยู่แน่ก็ดีคือกันล่ะ
เออ <laughs> บักคำแสนน่ะนะ
บักคำแสน
อืม
เปลี่ยนเฮือนอยู่แน่ก็ดีคือกันน่ะก็เลย
ครับ
เจ้าของเพิ่นโทรมาอยู่ เจ้าของเพิ่นผู้ซื้อควายไว้น่ะ
ครับครับ
ไอ้อยู่คันเมื่อยบ่มีผู้ใดเลี้ยงก็เปลี่ยนเรือนใหม่อยู่ให้มันก็ได้เด้อเพิ่นว่า
อื
อืม
ม
ไผสิเอาก็ปล่อยให้เขาไปอยู่นำผู้ใหม่ซะ
ครับ
ครับ
คันเลี้ยงบ่ไหวก็ว่าเออสิเลี้ยงเอาไว้ไหวอยู่ดอก
อืม
เพราะว่าตอนนี้เขาซื้อไว้100,000เขาซื้อไว้แล้ว
คือย้อน เอาโซเลขก่อนครับปู่ เลขที่ปู่
นี่แหละ
ได้มา
723 7 83 72
ขึ้นอีกนะปู่บ่เห็น ซูมจนเบิดแล้ว
ก็เขียนเอาใหม่ก็ได้
723 372แล้วก็237นะครับ
14
ก็ ข้างล่างนี่เป็นเลขหยังปู่
14กับ19
มันเป็นอีหยัง
มองไม่เห็น
ก็ตีเอาน้ำคุ้ยนอนนั่นแหละ
วันนี้มันคือหลายตัวแต่ละเนี่ย
เลข2โตวกับเลข3โตว
กลับไปกลับมา
ตัวนี้มันหลายย้อนกลับไปกลับมานี่
อือฮึ เรากลับให้ซื่อๆ
กลับให้ซื่อๆปกติบ่เคยกลับให้นะ
723 7 372เอาสำนีเนาะ237ท่านผู้ชมก็ลองเอาไปกลับเอาเจ้าของนำแน่ นะครับ1914
ครับเลขสองตัว1914ครับ
1914
ครับเอาไปตัดเหรียญเอา
แล้วก็ เอา
14มันสำกัน
14 เอาซ้ำกันนะตัวนี้
ครับ
723 372
ครับ ก็
273ตัวเดียวกัน
เอาเขียนให้ท่านผู้ชมเบิ่ง ตัวใหญ่ๆก่อนเนาะนะครับเมื่อกี้มันเป็นตัวหนังสือหน่อย
ครับ
นะครับเอาเพื่อที่ชัดเจนเนาะแคปไปนะครับท่านผู้ชม
อ่ะแคปไว้ แคปไว้
ว่าวหอดบักคำแสน รถไถก็ปูเคยฝันเห็นงวดนั้นก็เข้า3ตัว
เข้าอยู่
แต่ว่าจากรถไถกลายเป็นควาย ท่านผู้ชมก็ลองพิจารณาเบิ่งนะครับความฝันของปูยางงวดที่ผ่านมาเนาะ เพิ่นกับตีความฝันและเพิ่นก็ไปถือ
แม่น ตีความฝันบัดนี้อันที่เขาถือนั่นเขาตีได้เอง
แม่นบ่เกี่ยวกับ
ปู่น่ะตีผิด
ผู้ตีผิดเนาะไอ้นี่คือกัน ขี่ควาย นะครับก็แต่ว่าปูนี่ตีมาอาจสิบ่ถูกใจกับท่านผู้ชมเนาะท่านผู้ชมก็ลองไปตีเบิ่งความฝันของปู นะครับบักคำแสนนี่ ก็เป็นหน้ากฐินคือกัน ปีนั้น2 ปีที่ผ่านมาแล้ว
แม่น
ปู สิเป็นเจ้าภาพกฐินนี่แหละบ่มีเงิน ได้ห้องไห้ออกโทรศัพท์พุ่นเด้ <laughs> ก็มีคนมาไถ่ชีวิตเนาะปู่
มาไถ่ชีวิตเอาไว้
100,000ก็เลยมีประวัติเอาลูกก่อน
ก็เลยใส่ชื่อบักคำแสน
ระวังปิดปิด ปิดตัวเลขปิด
ครับ นะครับ มีหยังฝาก FC ในบ่ปู่
ก็ ขอโทษขออภัยที่ปู่ตีเลขและก็มีคนลงทุนหลาย และก็บ่ได้เงินแต่ผู้ใดก็มีผู้บ่ได้ก็มีก็
ครับ
ขอโทษขออภัยนำความตี แต่ว่าก็มีผู้เก่งตีเองได้ก็เพิ่นก็แบ่งมาใส่ค่ากับข้าวกาแฟอยู่ดอก
ครับ
มันดวงเขาเนาะ
ดวงของเพิ่นเพราะว่าเพิ่นไปฟังไว้เพิ่นว่าเลขตัวเดียวกันก็มีผู้ถูกผู้บ่ถูก บัดนี้บ่าวที่ก็ว่าโอ้ยเว้าให้มันมีแฮงแหน่ถอน ว่าเว้าให้มีแฮงส่ำนี้นั่นล่ะ <laughs> เขาก็เลยไปตีถูก
อืม
อันนั้นก็บ่เกี่ยวกับปู่
ครับ
ก็ สุดท้ายปู่กับ อำนวยอวยพร ทาง FC สู่ผู้สู่คนหรือผู้มาถ่ายคลิปก็ให้อยู่ดีมีแฮง อยู่ดีมีชัย ความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีให้สุขภาพแข็งแรงร่างกาย แข็งแรงอุดมสมบูรณ์โดยโภคทรัพย์กันสู่ผู้สู่คนเด้อ
สาธุสาธุ
สาธุ
อ่ะ
อ่ะโชว์อีกเทื่อหนึงนะปู
โชว์อีก โชว์อ่ะก่อนที่จบคลิปนะครับให้
อ่ะ
FC ได้
บอกเพิ่นเนี่ย
บอกตัวเลขให้เบิ่งตัวเลขอีกเทื่อหนึ่งเนาะ
ครับ
นะครับ ก็คือเป็นเลขความฝันของปู่
แคปเอาเลย
ครับ
นะครับเลขคืองวดวันที่16ตุลานี่ 723 372 นะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็ที่อีกตัวหนึ่งที่ผมบ่ได้เขียนปู่เขียนเนี่ยคือ237เนาะ
ครับ
นะครับแล้วก็
กับตัวเดียวกัน
ตัวเดียวกันเพียงแต่สลับกันอยู่เนาะนะครับ แล้วก็สองตัวนี่ปู่ตีจากความฝันนั่นแม่นบ่
ตีจากความฝัน
ครับ
19กับ14
ครับ
เพราะว่าปู่บอกว่าเขมรฝันก็ต้องตีเป็นภาษาเขมร แม่นบ่เออ
ฝันเห็นเพิ่นก็เว้าภาษาเขมรเนาะ
อืม
ทุกเทื่อก็เพิ่นเว้าภาษาเขมรนั่นล่ะแต่ว่าหามาตีเป็นภาษาลาวมันเลยพลาด
อ๋อ ต่อไปเขมรฝันก็ต้องตีเป็นเขมร
แม่น
ซวยฝันก็ต้องตีเป็นซวยเด้
แม่น
เออ
เพราะเพิ่นมาเว้าหลายภาษาถามว่า
อืม
ปู่รู้หลายภาษาบ่ก็รู้หลายเติบอยู่ดอก
ครับ ครับ โอเคเนาะนะครับถ่ายสุดนี้ก็ขอบคุณปู่นะครับ ถึงแม้นว่าเลขมันบ่เข้าแต่เฮาก็มาตามเพื่อเป็นแนวทาง
ครับ
ให้กับท่านผู้ชมเนาะขอบคุณปู่ยอดอีกเทื่อนึง
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณ
ครับผมครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณ
อ่ะก็ขอบคุณนะครับสำหรับคุณผู้ชมนะครับที่เข้ามาชมกันเนาะ
ขอบคุณหลายๆนะครับ ที่หลังด้วยในการทุกๆท่านนะครับ
มาตามให้แล้วนะครับคุณผู้ชมสำหรับเลขความฝันปู่
สำหรับวันที่ 16 ตุลาคม
เตรียมแล้ว
ยอดนะครับ
2567สำหรับที่นี้เขาก็ว่าสวัสดี
สำหรับวันนี้ใคร
อ่ะคลิปนี้ก็ขอจบส่ำนี้เนาะค่ะกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจพารวยในเด้อค่ะคนละไลค์คนละแชร์เนาะค่ะความฝันปู่ยอดเนาะค่ะเนาะ เข้าเกือบทุกงวดเนาะค่ะเนาะ ผู้ใดชอบกะจัดเนาะค่ะเนาะผู้ใดมักก็เอาเนาะค่ะเป็นแค่แนวทางเนาะค่ะเนาะเป็นแค่แนวทางเด้อค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบส่ำนี้เนาะค่ะเนาะสวัสดีค่ะ